ดีสวัสดีเอฟซีวัสดสุทุกคนนี่กลับมาพบกับบาสุกนะพี่น้อง <laughs> ซึ่งมื่อนี้เฮาสิไปอ่าสวรรค์นนเขตเนาะเหตุผลที่ไปก็คือไอ่เพิองอนากอยพี่น้องเพิองอนากอยโดหลังแล้วสิมเมื่อยามพอแล้วพี่น้องแล้วก็เลยส่วนเมื่อว่าแม่น้ำอ่อยบอยแบบว่าไปเที่ยวอ้อยจะพาเที่ยวจังสันดิสีนะบาสุกก็เลยอ่านัดกับเราตั้งแต่โดนๆเนะนะี่อยเนาะตั้งแต่เอืึดพระท่านออกลุกผุ๊ว่าจะไป ก kind of ัพอดีหอดมือหอดบ้านพี่น้องแล้วก็มือนี่ก็เป็นมือสิบกำลังสิบไปเนาะพี่น้องซึ่งรังแรกในชีวิตจีเดไปสวัสดิเกศเนาะบาสุกกบจิไปกับบาคำชิงเนาะนปน้อยนน้อยบาเดไปเนาะเพราะว่าเอื่อยังฆ่าออกลูกอยู่แต่ว่าบาซุกกะไปเนาะเพราะว่ามีคนอยู่เพื่อนอยู่พี่น้องบาซุกไปแค่สองมือเองมือมือนี่ก็มืออื่นแล้วก็มือขื้กับมากพี่น้องเลยไปแป๊บเดียวก็มาเนาะ มนาันนอาทิ์เสา์วันอาทิดเอา่ามือนี้กัมืออื่นนะครับตรงันเสาโอ้หมันอยู่บ้านผัสเนาะแสดงว่าสองมือสองคืนสองนสามมือเนาะยังเช่าก็จะน่าจะานสามมือนี่แหละเท่ากับสองนี่แหละสองมือเออสองมือเสา์วันอาทิตกับบาพี่น้องเออจักจักมือมือนีบวันวันมือบานัสเนาะผาหัสุกเสา์วันเช้าหกาบสองมืสองคืนวันเสา์วันอิดหแต่ก็สามแล้วเอ้ สามซ่พี่น้องโอเคพี่น้องถ่ายเพลิงมากเนาะเจอกันขึ้นรถเมอยูเล่ากับท่านเคยขึ้นจักเถือเนาะเพราะว่าบวเคยท่านเคยไปใส่กเคยไปต่างแขวงจักเถือเนาะถ่ายเพิงมากพี่น้องถายมาเลยัได้หัวไหตอนนี้ขืนวารถเมตแนี่นองนี่ไอ้ออยไปก็ไอ้ออยเนาะไปเทียไปเทียบ บ้านนาขนนมืมงพลานไส่บ <oi> <Bye. n Luis>. ้านนาบักบีหน้าบักบีโอ้หไปเอิดบ้านขนนป็นก็ถามอยู่มตือเนี่คำชิงเจ้าครับผเคยไปจเสวัรค์เคยไปเจ้าเตยหอะมือกายไม่เดกายจะไปเจ้าเตยอ่ะแมนเคยไปเจ้าเตยแมนปะเบิ่งเบิ่ง เออเปดีมสี่ส <40, 000. S 1> แล้วก็ไปอีกว่ะขายตัว้าน้องพี่น้องสี่สิบพันไปล้วถีบโอเคโอเคไปกลับไป <c oughs> ใจไปไม่ใจขายตัวสี่สิบพันกีบนะพี่หน้องตอนนี้เข้ากับของน้าโป่งพี่น้อง <c oughs> บ่าสุดสอไรบาฟเ่บอกสต๊าสต๊า้าปซา้ได้เดือืดเอวเอดเดอด้ิดใจใช่ไหมเดา่ะออจืดโ้โาาีการงด้ดีาเไอ้ดีไดราบ้างเล้ออ้ดีแบบลบูซาปีไก เกตาีีหนี่ราบป็นแบบขายสินค้าได้เนาะขายตังโดดไเนาะเพราะว่ากดไซานไเลเนือปิงไก่ไทยบุิษทนี้ซื้อไซนี้อนนีย่นไจอยให้คอนตนเน้อเนานกี่สวกีอลบินอทสบทอ่ารอบสองรอพี่น้องเนรอบสองรอบ2พี่น้องไหายหากินเสือเลย กนเอรอบสอพี่น้องรอบสองไอกยม่ไนยังจูอกอยไออยไอ้กได้กยไอยไอ้กอยไออย่อกอยไอ้อไกสก้อยไ้กอยยซอ้ไ้กนอยไก้อไอ้ออยยอ้อออยอกอยกอไกอย้ออ ไม่ใจกไม่ค่อยเยักออกภาสาตัวแล้วเมื่อวานช่อนแม่หน่อยหนึ่งก็ได้นี่ตะกอใอย่ใหญ่ใหญ่เอ้ยเอาเข็มไปแลไปแล้วไปแล้วอาเผา แท้ตอนนี้เขากับวาหอดบอลหวยเนาะพี่น้องเนาะเขากับวาพ่อครับอ่ายูทูบเบอร์คนดังเนาะเกรดีมนะก้าซาครีมเนาะสวัสดีลมแห้งกันดีเนาะอาจจะเป็นคนบังลมฮะ่ไหมงแหลกเนาะโอ้ส่าครีมคือแหงแหลกเอาจะมายังชูฮะจะมายังเคยมาจะเสืออะไรโบเคยมาจะเสือแล้วเยอะ มีแต่มาผอผสาวเนองเห็นแต่น้าเฟซเนาะก็ในคลิปง่ามง่ามมาสองนาโก้งงามรังบ่บุ๊คเมนี่ปะเขายูทีบานบานหวยเนาะเป็นบ้านของไอ้รีมเนาะไอ้รีมซาลาว บคิดบกฟันแน่นิสิละมาหานี่ย่นยาตาคิบคือหยิบท้ามาหายังหน่องก่อนามาไอเป็นยงนี่อนายน้อยมาบุราโยชวนมาติดนไดีเช่จังไรนสอ่อนโอ้ส่องสะอ่อนผู้ใดผู้ตัวเป็นแซดท้าข่อยหันไเทยมีกระเทยแทบบ้า เึ้นรถ้นรดสิค้ายตื่นเลยก็เถอะกูจะติดปายวันเพจนีอไปที่ไหนฮะจะขี่น้ำเพ่ขี่ไปนี่ไปี่กับขี่มด้วเไปไหจ๊ไปี่ไนไปไปี่อ้ฝึกอ้ฝึกั่งางในได้เ้ยอ้ยเื่อนอ้ายลนะไปที่ีอยรถออกป่มาปว่าก็สิง เอาปีใกล้ไปกินอยูไส้เกจ้าอามาบาดีันก็ม่เซ็กขึ้นัมาเซ็่ไหบ่ได้ครับดีดเลยสักกิบปัจไปเลยนัอยาีนัโด้เ่งให้พชาอนอจันนมอไ่ะปเยมอหาขาหอาเข่ามหมเจ็ดล่ะ xếp hạng ô mọi <laughs> oh, đi xong cần cho sao tải sao tải cái chuyện mò xì bất kỳ hai bà chóp có để hết kim bớt rắn nhưng mà hết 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 อจ็ดิเจ็ดสิบโลเองพีนลบเหรอวะใช่เนาะเพื่อนเดี๋ยวคว้าเดี๋ยวคว้าวันนี้เพ้นไม <Source 5> ่ใหญ่เลี้ยงอยู <prompts människ frase> ่ใช่เนาะไม่ได้สิแล้วไม่ยามได้เลย Huyện lắng lăng nhảy về khen theo này. đi nữa. Đi tiếp. Hoàn rồi. Đi Anh. Xin chào. Xin chào. Xin chào. รบกวนว่าีงเดียมรบกวนว่าไยป้าเหียนเงอ่งมันดิโอ้ขาดตัวเกเป็นลูกเคยอีแล้ว <c oughs> ไม่ถ่าลูกจะโซด่ว่าไม่เถ่า <c oughs> โซดวะคอยทายหนะ้ากัเป็นเด้นี่ <c oughs> <c oughs> จะมากคนใด จะมาคนใดคนใดก็เอาเอื้อยกันให้หน่องก็ดีถามดูเขาจะเอาบอถามเบิรงเอาบอแม่ถามก่อนเขาจะเอาไข่บอแม่เจ้าช้หับบอเนี่ยนี่นะนี่ไม่ถท่าแล้วใจไม่อยู่นะบอหน่องคนเดียวเนี่ยไปซะไปซะอยู่จำปาซักกับสมันนาเขตเจ๋เนาะอยู่บ่ไกลกันจักดีเจัดดี บปรไกลเลยซีฮาโมงขีดดกเขาจอดเอาเลยเขาจอดคนไปตอดเกิบผอดเกิบไปอ้าวหน่อควยมายามผู้สาวเด้อนี่นี่นะมาย่างผู้สาวตอดเกิบเผ็ดยังบู้ถือเลยนะเด็กคิวหอมเออเกิดไปหลังตีนกอนนี่นะเผ็ดย่างผู้ถือเลยต่อจ้านี่ตอดเกิบอยากตอดแนวอยากตอดเนยยังไงเอ๊ะ โดยอยู่ด้วยแต่ส um> ุกขสมมวงก็ยังเหยียไเลเมื่ยหาสมมุวก็ยังก่อแล้วมื่อูจะคิวเนี่คิวหรือฮางวะอขอคือคิวดกแทะบาิเแต้มเนี่ยนี่เลยแม่นบอกโอ้ยมันเป็นทอง ซวยด้อเขาใส่เป็นเสือในขาออนไลน์ะ่ย่งโฉลมัวมัวมัวพี่เนด้อปุ๊บเป่พี่ไปต่าัยี่สิบคลายอยู่อนอใช่จะยงไงย่ชุเอ้ยในเนวกรคถ่ายเกลอออนไลน์เก่งขลานอกสายเกือ่น่นคอน่ไหมจมาสวรรค์ ตื่นเต้นุชึกเป็นรตื่นเ้เาะดีใจแล้วมายามดีแล้วาจะจะว่าชื่มนไหเคยไปว่าม่อันนั้นแถวปากเซท่านเคยไปท่เคยอไปวะไปหัวใปัดซองโอ้ปัดซองนีวะเออปัดซองอันนี้ฮางโอ้โหงั้ไปยามได้อยามลูกกันอยากไปไปเที่ยวปเซอยู่เทียบบ้านพี อยู่จัมปาศักดจัมปาศักเออจปาักไปอยู่มเออมีแสิไ้ปอดับสาวขิ่มดพาไปางนางาถ่ายเนาะมื้อนี้เนาะแม่น้าบ่ได้ไปซานนั้นเป็นงคเป็นเพิ่นเยมาได้ไปผลวสาวขิมและก็น้องลา บ่าย<ห>ัดย <is> ุพราชเหโดยพราดกลางหรือพราดตาพราดอยู่ในพราดก้างเลยยัอยู่เก่วค่ะเก้ยวแกีวเฮียลุเขายแร้หลุนใหญ่เนาะใหญ่แม่นหลุนใหญ่้วเป็นทหารใช่ครับนี้นีคุณขุอยู่และยวนไก่ตุ๋นปลาปลาดปลานกลางคุณขุดอยู่่ายลอยครับ ทารกองพบสามบอกายเแม่เลยนะเอกสี่ตายคงมงสุดทันไเติอาเบบเบืองเนาะเไมเจไดิเจ้ากัเบือยตัวนี้าโรถฝันเป็นคตออกเอ้โหนี่เหมือนแม่เตมขาวไอเี่เป็นแม่ก็สุดท้ายใหม่เนาะโอเคให้ทำซุปกันต่างสติก่อน Saki miki quê, đã sạch kapotalki. Saki miki quê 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 sạch ตัวต uh, oh. er ั้งแต่นองกองด้วยตัวเป็ดโมเมนเป็ดกาด้เป็ดอย่ตัวค่ะเป็ดกาดกินน้ำเกี่ยนจังเป็นแบบไรเป็ดลายที่บเออเป็ดลาย1500เป็ดกาดบ่อยเป็ดกินเล่านี้ทั้งวันั้งวันไอสัตวก่อนสีหมดหอยเต็มตังค์นี่สีเหมือนจับวาซาบิจะเสียบเนาะอันนี้อ่ไอเลืองน้นหนินะถ่ายเลืองนั้นก็ถ่ายหัว เด้าเจท้งเนี้กเป็นแม่อเดียมเนาะเป็นมือกองเองที่นอ่อนเพี่นอง้อาฝากซองนาะวันนี้เนฝาก่อเนาะ่อยได้นสิม่าฝากน้ำเจาข่อยกับาน้เจ้กันเลยฝากไปฝามากพี่นาง่ก็คือเอเดีมเนาะแ่นะวนี้ไมเนะ เป็นไส้ซีรีมแต่่นอคอยเอาเช็คสละดิมสาวเล่าพี่นอดิมสาวเล่าสิบแปดบวกแม่พี่แฟนเป็นเหล็กเหล็กเกินเหล็กวันเกิดพี่นอเออมันชิดดีนะสิผูนี้ได้สั่นเป็นเกิดวันที่น้องไอดีมเนาะเกิดวันที่หาสองแยงจาองแยงสองน้องคิมคิวโกหนึ่งเก่หนึ่งเก่าว่าจะเก่าปีไอายวทีเก่าปีไรเป็นคนตัดสอเลยเนาะนี่โสดเพราะสองวันี้ ติดตอกอยูินใจะโอ้สสดฮัลโหลเฮ้ยปากเนาเลยกันจ้ะไมาเอาไ่อ่แมนแล้วีเอาจากวะเมะเอากัอนเด้ออีตันึงกูเนี่ยรอตีเอฟซีบีก็ไ c ่ได้อีกแ้เ้ยเยยเย้ยยยเฮ

บาไปขอบใจไร้เด้อตอนทำบเป็ดให้กินบเป็ดให้กินขอบใจผอวมาขอบใจไ้หลายเขาจะบอดิไซดเได้ลองขับวันใช่แล้วเว้ยดอาเดี๋ยวงขับสนามบดิซึ่ง้บอดิซ์อ้วผืนแล้วโอกาสหนาพยายามแถวหน่อยเนอแถวไตมวน่อที่วหน่อยจเนี่ยบอดิเหตุหน้าแซงวะรอผมมีผอหนา เจ้าอายุยอปีละสี่บแปสิบสีแม่สี่สิบห้าสี่สิบหดยยส่สิบหกปีเจ้าเหอีแมประมาณํากันเนาะกับแม่เจ็ดสเจ็ดเสองบสองอีแม่กเก้าเจ็ก็ประมาณเอ่อหาิบกว่าหากว่าหน่อยหาิบปาย ไปกับกับนะที่นผู้ชมอันสัมภาระโอ้ยเกิดพ่อกับว่าท่านไส่เฮ้ยไก่อนโอ้ยรองเนานี่มามาที่แบกระเจี๊ยบหนึ่งทีบไปล้เอฟซีไอเพ่งเนาะนี้ก็ได้เนาะโอ้เยอะแยะไล่บอกมิตอนิกน่อยู่ปะทิลาวนี่ไปทางเด็กกับพี่เบิร์ตจะเขาใช้ไลตุกหัวอะไรชวบิอ่านที่โอ้ตีอคยังไ่เห็นอันนึงเลย เสียลยขโมยพวงไอ้เพิงแล้วแบบนี้ไอ้หลังไดโอ้ยตายห้องท้าได้เกิดเอ้ยเอ้าบบขาดที่มือนีิตัวนี้บขาดที่มือนีบกขาดบกขาดบอกแล้วว่ขาดดีนี่คือเคื่อนแนวดีมเนาะฝากซ่องคอยในไรน้ำเจ้า่นเด้อ เนปฝากฝากันไปฝากกันไปฝากกันมาเยนไปากกันมาเฝากเบิ้งในด้อพี่น้องเด้อฝากที่ตามผัวเขาเน้อยูทูบเบอร์ล่าไตกเลยพี่น้องฝากเบิ้งฝากแย่งกันไปนะการตั้งที่นั่งแข่งนี่เราโว่ภาษาลาวภาษาไทยภาษายังออกมุดนีโดดนีโดแชร์นีกา ไปไปเปนจะไปส่งเนาะจะหนอกะีูบอกเพื่อนเดี๋ยวพิ่จอดอยู่พิ่จอดอยู่แม่เขาบอกเอาสาบจบขันหลังขันหลังดขันหลังหัวขัอ้นหลังบรินหมุกนะ ขั้นล้างเขาวะจะออกมันหนาบ้างหรือเป่ามาหน้าแถวไรสิคะเออจะไปจูดแมงเงี้ยวะยัง่อยเห็นในโกดเมงจูแมงจนันเป็นแบบไรวะแมงูม่อว่าเคยเห็นตะเขืยบแมงจูดไม่รู้ปเนี้ยบายบายขอใจได้ร้ายรู้สึกกูจคน วันวันเช้าแม่เด้อเ้าจิเด้อือวันเ้ามาบายมาหือวันเ้าายาไม่ม่เด้อเอ้ดิมบายไุขคนสคนก่ขอบใจเจ้าขอบใจกราบก้อนกราบก้อนนี้มากินเป็ดมึงต่อสิไมนั่สจสิบเมอปไปเลสเด้อยับไปเต้ทุจ้าดยไปเจ้เออยัไปอีก

เอาัดองด้ยไปชอตสำหรับคลิปนี้เจะเว้นเพงจามีเนาะเดี๋ยวกันคลิปหน้าจะพยายามบาไหนกอยัพยายามบานเบาใจพยายามบาระว่าดงเด้อพี่น้องเด้อที่ตามคลิปหน้าอีพีหน้าบ๊ายบายให้อยู่สวรรค์นาเกียรพักไปเด้อพี่น้องปลอดภัยโอ้มีอเมซอนด้วย ฮแต่กินอเมซอนสวรรค์เกีเ่กูซื้อกว่างามกว่าบาเซ่อีกวา